มาสิมา มาไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย ของกินอร่อย เที่ยวกับพวกเรา กินกับพวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการก๊วนชวนเที่ยวครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมครับไปเที่ยวทุกซอกทุกมุมในประเทศไทยเลยนะครับไปกับผมครับเฮียสงจากภัตตาคารเล่งหงและก็เหล่าน้องๆก๊วนชวนเที่ยวครับเรียกว่าเป็นพิธีกรภาคสนามที่ไปเที่ยวได้สนุกสนานมากเลยนะครับวันนี้ครับน้องจ๋าก๊วนชวนเที่ยวครับเขาบอกว่าเขาจะชวนเพื่อนๆครับสมัยมัธยมนะครับเรียกว่าเป็นรุ่นวัยกระเตาะในสมัยที่ยังเป็นเด็กอยู่เลยครับหลังจากที่จบการศึกษากันไปนานครับไม่ได้เจอกันหลายปีครับวันนี้สาวๆเหล่านี้เขาก็เลยนัดรวมตัวกันครับว่าจะไปเที่ยวกันที่จันทบุรีครับเราไปดูกันว่ากิจกรรมของสาวๆเพื่อนของจ๋าก๊วนชวนเที่ยวเขาจะมีอะไรกันบ้างครับไปชมภาพความสนุกสนานของจ๋าก๊วนชวนเที่ยวกันเลยครับ ช่วงก๊วนชวนเที่ยวสนับสนุนโดยบริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัดอยากจะมีรถขับหรือจะรับเงินสดกลับบ้านต้องลิสซิ่งกสิกรไทยอีโก้สปอร์ตสุดยอดชุดกีฬาคิดถึงชุดกีฬาคิดถึงอีโก้สปอร์ตเลคอนโปรดักคาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์มีจำหน่ายตามร้านประดับยนต์ชั้นนำทั่วไป
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมชาวก๊วนชวนเที่ยว อย่างที่เฮียสงบอกค่ะ วันนี้จะมีเที่ยวทริปพิเศษกับก๊วนเพื่อนสมัยมัธยมเลยทีเดียว ครั้งนี้เนี่ยเราจะพาไปเที่ยวกันที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ เดินทางจากกรุงเทพใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น เส้นทางก็ไม่ยากเลยค่ะ ขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วก็ยาวเลย และ plan ในการเที่ยวทริปนี้นะคะ นั่นก็คือการชิลอย่างเดียวค่ะ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง เชื่อไหมคะว่าตั้งแต่เรียนจบเนี่ยและแยกย้ายกันไปทำงานเป็นเวลาหลายปีจ๋าและก๊วนเพื่อนยังไม่มีโอกาสได้เที่ยวแบบนี้เลยค่ะ และอากาศในวันนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นใจมาก ท้องฟ้าแจ่มใสเป็นสัญญาณที่ดีในการเที่ยวทริปนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะ มาจันทบุรีอย่างแรกที่นึกถึงเลยก็คงต้องเป็นทุเรียนใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยจ๋ากับเพื่อนก็เลยไม่พลาดที่จะต้องแวะซื้อไปทานกันแน่นอนค่ะ ตามจ๋าไปช้อปปิ้งผลไม้กันเลยนะคะ
Now you're calling me up on the phone, so you can have a little wine and a moan. It's only because you're feeling alone.
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีแล้วนะคะ ระหว่างทางก็จะแวะซื้อผลไม้กับแก๊งเพื่อนๆค่ะ ถูกมากเลยนะคะ อันนี้มาจากไร่ เขาบอกว่า ห้าโลร้อยเดียวทุกอย่าง เป็นไงล่ะยอด ไหนโบกมือหน่อยค่ะโบกมือหน่อยค่ะ
I go ahead and smile. Whenever you see me, you say that you want Me back, and I tell you it don't mean jack. No, it don't mean jack. I couldn't stop.
วันนี้ก็เบาๆนะคะ ซื้อเงาะไปห้าโลกับมังคุดอีกห้าโลสองอันนี้ก็แค่สองร้อยบาทถูกมาก ยังไปค่ะ
I was so lost back then, but with a little help from my friends, I found a light in the tunnel at the end. Now you're calling me up on the phone, so you can have a little wine and a moan.
และแล้วในที่สุดจ๋ากับเพื่อนๆก็เดินทางมาถึงทะเลจนได้ โอ้โห สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว และที่สำคัญนะคะ โรงแรมที่เราจะมาพักกันในวันนี้ก็อยู่ติดทะเลด้วยค่ะ จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะคะ
At worst, I feel bad for a while, but then I just smile. I go ahead and smile.
และแล้วก็ถึงแล้วค่ะ โรงแรมที่จ๋ากับเพื่อนๆจะมาพักผ่อนกัน สวยงามมากเลยใช่ไหมล่ะ โรงแรมแห่งนี้นะคะ เป็นออกแนวสไตล์โมร็อกโกค่ะ ตกแต่งได้สวยงามมากๆ เดินเข้ามาในล็อบบี้นะคะ ก็จะได้รับ welcome drink เป็นน้ำตะไคร้หอมๆหวานๆ น่ารักกันคนละแก้วค่ะ ว่าแล้วก็ขอชนแก้วกับสาวๆกันหน่อยนะคะ
When you first left me, I was wanting more, but you were fucking that girl next door. What'd you do that for? What'd you do that for? When you first left me, I didn't know what to say. I never been on my own that way. Just sat by myself all day. I was so
แล้วก็หลังจากที่เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เวลาไปเก็บสัมภาระแล้วก็ชมห้องพักกันแล้วค่ะ เดี๋ยวไปชมห้องจากเลยดีกว่านะคะ ว่าจะสวยงามแล้วก็น่ารักขนาดไหนค่ะ
Now you're calling me up on the phone, so you can have a little wine and a moan. It's only because you're feeling alone. At first, when I see you cry.
นี่ค่ะถึงแล้วนะคะบรรยากาศในห้องนอนจ๋าเป็นยังไงน่ารักมากเลยกับเจ้าหญิงแน่ดูสิ เป็นความใฝ่ฝันของเด็กผู้หญิงหลายคนนะคะ และที่เด็ดอีกที่สำคัญก็คือห้องน้ำค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันดีกว่าห้องน้ำห้องน้ำสวยมากนี่เป็นยังไง อืมคือเรียกได้ว่า ครึ่งหนึ่งของบริเวณตรงนี้นะคะ เป็นห้องน้ำค่ะ อันนี้แค่ส่วนข้างนอกนะคะ เป็นส่วนพื้นที่แห้ง เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า นี่น่ารักไหมล่ะ สวยมาก ดูสิคะ นี่เป็นอ่างนะคะ
Unwell. I was so lost back then, but with a little help from my friends, I found a light in the tunnel at the end. Now You're calling me up on the phone, so you can have a little wine and a moan. It's only because you're feeling alone.
เป็นไงคะกับบรรยากาศห้องพักของจ๋าน่ารักใช่ไหมล่ะขอบอกว่าสุดๆไปเลยค่ะเป็นอีกหนึ่งทริปที่ประทับใจกับที่พักมากๆ
At worst, I feel bad for a while, but then I just smile. I go ahead and smile.
ก่อนที่จะไปเที่ยวกันต่อนะครับ ไปพบกับความรู้ทางการเงินกับ Leasing กสิกรไทย สนับสนุนโดยบริษัท Leasing กสิกรไทยจำกัด ผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อ และ Leasing รถยนต์ชั้นนำของไทย การทำ Leasing ในกรณีที่ธุรกิจต้องการซื้อรถใช้ในกิจการดีอย่างไรครับ
ครับผมครับในรูปของนิติบุคคลเนี่ยนะครับถ้าจะซื้อรถใช้ในกิจการก็มีทางเลือกหลายทางนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อรถยนต์ได้เงินสดนะครับแต่ต้องใช้เงินจำนวนมากเพราะว่าปกติแล้ว กิจการจะซื้อรถใช้หลายคันนะครับเพราะว่ามีวัตถุประสงค์ในการใช้เนี่ยหลากหลายนะครับทั้งเป็นรถประจำตำแหน่งรถใช้ในเชิงพาณิชย์ต่างๆนะครับหรือว่าเช่าซื้อเช่าซื้อก็คือการทำ finance หรือ hire purchase เนี่ยนะครับมีเงินดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนชำระ สี่ ปี ห้า ปีดอกเบี้ยคงที่นะครับแต่อีกตัวหนึ่งครับที่คนมักจะสับสนระหว่างเช่าซื้อกับ leasing leasing นะครับเหมาะกับนิติบุคคลหลายอย่างข้อแรกครับนิติบุคคลที่มีกำไรเยอะและต้องการนำค่าเช่าเนี่ยไปหักเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทเพื่อประโยชน์ทางด้านภาษี leasing เนี่ยก็เหมาะกับบริษัทที่ทำกำไรต้องการซื้อรถใช้ในกิจการและหักภาษีมากกว่าซื้อเงินสดหรือว่าเช่าซื้อเพราะว่า leasing เนี่ยค่าเช่าสามารถหักได้ตามจริงไม่เกินกว่า สามหมื่นหกพัน บาทซึ่งอันนี้ทำให้ต่อระยะเวลา หกสิบ เดือนเนี่ยสามารถหักภาษีได้ถึง หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่น บาทซึ่งจะมากกว่าการซื้อด้วยเงินสดหรือเช่าซื้อซึ่งหักค่าเสื่อมราคาได้แค่ หนึ่ง ล้านบาทนอกจากนั้นครับบางบริษัทเนี่ยที่เป็นบริษัทที่ซื้อมาขายไปอย่าง trading firm หรือบริษัทข้ามชาติเนี่ยนะครับจะมีนโยบายไม่ซื้อทรัพย์สินเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถซื้อรถยนต์ด้วยเงินสดหรือว่าทำเช่าซื้อหรือว่าไฟแนนซ์ทั่วไปได้ต้องทำ leasing เพราะ leasing เนี่ยมันเป็นการเช่ารถประเภทหนึ่งซึ่งจะไม่ปรากฏสินทรัพย์ในงบดุลของบริษัทจะปรากฏเป็นการเช่ารถยนต์ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายค่าเช่ารถเนี่ยอยู่ในงบกำไรขาดทุนเท่านั้นซึ่งตอบโจทย์ของธุรกิจซึ่งเป็นซื้อมาขายไปหรือว่าเป็นธุรกิจข้ามชาติซึ่งไม่มีนโยบายในการบันทึกทรัพย์สินได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ขอแนะนำตัว leasing นะครับสำหรับนิติบุคคลที่มีกำไร ต้องการหักภาษีเยอะๆนิติบุคคลที่เป็นธุรกิจซื้อมาขายไปไม่ต้องการบันทึกทรัพย์สินนะครับและนิติบุคคลประเภทข้ามชาติซึ่งมาทำธุรกิจในประเทศไทยแต่ไม่ต้องการซื้อทรัพย์สินเป็นของตัวเองต้องการเช่า leasing จะตอบโจทย์กลุ่มนี้ได้ครับ
เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน